เดี๋ยวเราจะขอไปที่ครูเต่าเลยเนาะจริงครูเต่าเนี่ยจะโครงสร้าง คิว จี ที อาร์ ในการทำเหมือนครูวิเลย ดังนั้นก็เดี๋ยวจะให้ครูเต่าแบบเนาะโฟกัสเข้าไปบนที่ว่าแผนที่บัตรไปที่ครูเต่าไปทำในขั้นช่วงทำการทดสอบเหมือนกับครูวิเนาะเป็นยังไง เชิญเลยค่ะครูเต่า
ค่ะก็เริ่มตรงที่ ขั้น test เหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นช่วงเดียวกันเนาะก็จะเห็นได้ว่าก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นวางแผนเนี่ยเด็กได้สมมติฐานมาแล้ว นะคะ ทีนี้ ก็เลย เอ่อ ตรงนี้เป็นขั้นวางแผนลูปใหญ่นะคะทีนี้ ขั้น concrete experience เนี่ยไม่ใช่แผนเดียว กลายเป็นว่าแล้วก็ไม่ได้แผนที่ต้องเริ่มขั้นวางแผนด้วยเพราะว่าพอเรา เอ่อ ประเมินเด็กแล้วว่ายังไม่น่าจะเข้าขั้นวางแผนได้ปรากฏว่าแผนหนึ่งแผนสองเนี่ยต้องกลับไป ทำเรื่องของการทบทวนตัวแปรต้นตัวแปรตามอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นการที่เราตีกับเด็กเนาะแล้วก็ปรับ O ทันที นะคะต้องใช้ถึงแผนหนึ่งแผนสองเลยที่จะ นำเข้าไปสู่ การให้เด็กทบทวนตัวแปรของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เด็กก็ได้จริงๆได้มีการปรับ งานของตัวเองได้ด้วยตัวเอง โดยที่ก็ทำ เจตคติหลังการสอนเหมือนกันนะคะทั้งเรื่องของเจตคติแล้วก็เรื่องของ เอ่อการเมตตาตัวเองด้วยว่าเขาได้เข้าใจอะไรได้ทักษะอะไรได้ความรู้อะไรในครั้งนั้น นะคะ ซึ่ง ผลจาก เอ่อ การที่เด็กได้ Active Experimentation เนี่ยค่ะไปสู่ครั้งที่แผนที่สาม เนาะก็ยังเป็นลูปเล็กๆของโค้กอีก นะคะ ขั้นนี้เนี่ยเด็กจะต้องมีได้โจทย์ว่า เขาจะพิสูจน์สมมติฐานอย่างไรซึ่ง ถ้าเป็นการสอนแบบดั้งเดิมก็คือเราก็ต้องบอกเด็กไปเลยว่าเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์สมมติฐานกันด้วยวิธีใดแต่ว่าอันนี้เราไม่บอกเด็กและให้เด็กจับกลุ่มหารือกันเอาเองนะคะให้ประชุมกัน เขาก็จะเอา metaphor เดิมของเขาออกมา หรือว่าสืบค้นความรู้ใหม่แล้วก็ถกเถียงแลกเปลี่ยนกันจนกระทั่งได้วิธีที่หลากหลายในการพิสูจน์สมมติฐาน นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแผนสามเนาะเกิดขึ้นในแผนที่สามแล้วถึงจะกลายเข้าไปเป็น concrete experience ของขั้นวางแผนลูปใหญ่จริง นะคะ ซึ่งแค่นี้ก็พอไหมสำหรับเด็กประสบการณ์นี้สำหรับเด็กพอหรือยังยังนะคะเพราะว่า มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เด็กๆ divergent วิธีการพิสูจน์สมมติฐานออกมานะคะ แล้วก็ สกัดเหลือวิธีที่เป็นไปได้ แล้วก็วิธีที่ดีที่สุด โดยที่เด็กได้เห็นได้ด้วยตัวเองพร้อมๆกัน เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือแผนที่สาม อ่ะถามว่าพอหรือยังยังค่ะ เพราะว่าประสบการณ์ต้องเพิ่มด้วย เอ่อการที่เด็กไปเรียนรู้เพิ่มเติมเอาเองอีกก็เป็นการบ้านค่ะ หาธุรกิจที่เคยใช้วิธีการเดียวกับของเขาเนี่ย เพราะว่าพอเขาตั้งตัวแปรต้นมา เขาก็ต้องไปศึกษาอีกว่าที่ไหนเคยใช้แบบนี้บ้าง ค่ะฝึกฝนเพิ่มเติม ทีนี้แผนที่สี่ เด็กๆต้องเรียนรู้แล้วว่า เออจะใช้เครื่องมืออะไรในการเก็บข้อมูลนะคะ ขั้นนี้ก็ยังอยู่ขั้นประสบการณ์อีกเช่นกัน เขาได้รู้จักเอ่อเครื่องมือต่างๆ ซึ่งเขาก็ต้องคัดเลือกเครื่องมือที่ดีที่สุดให้กับ งานวิจัยของเขาที่เอาจะเอาไปเก็บข้อมูล ค่ะ เด็กก็ออกแบบมาอ่า นี้พอเด็กออกแบบ แบบสอบถามแบบสัมภาษณ์ของตัวเองแล้ว ก็นำมาแลกเปลี่ยน โดยที่มี checklist ว่าตรวจสอบตัวเองก่อนว่าเช็คว่าว่าแบบสอบถามเนี้ย เอ่อมีคำถามที่สอดคล้องหรือยังอ่าก็เป็น checklist ไปนะคะ ตรวจตัวเองและก็ ให้เพื่อนตรวจด้วยในขั้นนี้ก็คือขั้น ขั้นย่อยเนาะของขั้นที่ สี่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีการทำเจตคติซึ่งพอเพื่อนตรวจตาม checklist แล้วเนี่ยเขาก็ได้คำแนะนำจากเพื่อนมาปรับปรุงงานของตัวเองนะคะซึ่ง loop นี้ก็ยังกลับเข้าสู่ concrete experience ของ loop ใหญ่อีก นะคะเอยังไม่ยังไม่ไป loop ใหญ่สักทีอันนี้เราคิดว่า experience เนี่ยต้องมากพอที่เขาจะดำเนินการไปในขั้น loop ใหญ่ได้ มาดูภาพใหญ่ๆกันอีกทีหนึ่งนี่เป็นภาพเดิมนะคะ ประสบการณ์ที่สั่งสมมาทั้งหมดนี้แล้ว ดำเนินไปต่อด้วยแผนที่ห้าเด็กต้องเขียนรายงานบทที่สาม ด้วยตัวเองนะคะโดยที่เขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องแลกเปลี่ยนงานกับเพื่อนแล้วก็ปรับปรุงซึ่งถ้าเขาได้เครื่องมือเก็บข้อมูลแล้วเนี่ย ก็ไม่ยากแล้วโครงสร้างบทที่สามก็เขาก็เขียนไปตามโครงสร้างนั้น ส่วนอันที่เราวางแผนเอาไว้ในขั้น abstract ตรงนี้นะคะคือการปรับปรุงงานบทที่สามเนี่ย อันนี้คือแผนแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆทำไม่ทัน ทำไม่ทันเพราะว่าตรงนี้แผนหนึ่งแผนสองเรายังทบทวนตรงนี้อยู่เลยจากการที่เราประเมินเด็กไปดังนั้นทำให้ขั้นนี้และขั้นนี้เราทำไม่ทันทำไม่ทันแล้วจะทำยังไงก็คือเราก็ มีเครื่องมือเก็บข้อมูลแล้วแหละในแผนเล็กตรงนี้แต่แม้บทที่สามจะยังไม่เสร็จแต่เราได้เครื่องมือเก็บข้อมูลแล้ว อย่างน้อยเราเอาตรงนี้ให้เสร็จเด็กสามารถไปภาคสนามได้นะคะอันนี้หลังภาคสนามเด็กมา เขียนบทที่สามเนาะแล้วก็ส่งในเอ่อ Google Classroom นะคะนี่เป็นตัวอย่างงานเด็ก นะคะ อ่ะทีนี้ขั้นวางแผนจบไปแล้วเนาะรูปเล็กๆตรงนี้เมื่อกี้นี่เองทีนี้เข้าขั้นพิสูจน์ อ่า อีกหนึ่งวงของโค้กตรงนี้นะคะ เด็กได้ไปพิสูจน์ที่ภาคสนาม เนาะขั้นพิสูจน์นี้ เอ่อ งานวิจัยของเด็กชั้นห้าเนาะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจสีเขียวเด็กต้องไปหาปัจจัยความสำเร็จของธุรกิจ เด็กก็ได้ไปตั้งแต่ธุรกิจต้นน้ำเลยว่าที่ต้นน้ำเนี่ยวัตถุดิบได้มาได้ยังไงไปดูแหล่งน้ำที่เอาไว้ใช้ในการปลูกวัตถุดิบก็คือต้นกล้วย ก็เข้าไปในดงกล้วยเลยสัมภาษณ์เกษตรกรนะคะ ธุรกิจกลางน้ำเอาต้นกล้วยมาแปรรูปเด็กก็ได้สัมภาษณ์แรงงานได้สัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจ แต่เสียดายยังขาดลูกค้าเนาะแต่ว่าก็ไปได้ไปถึงธุรกิจปลายน้ำที่เด็กได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของช่องทางการขายการประชาสัมพันธ์การทำการตลาด นะคะ นี่ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งเด็กได้ไปทั้งหมดสามธุรกิจในเวลาสามวันนะคะ และในทุกๆวันเมื่อจบหนึ่งธุรกิจตอนเย็นเด็กต้องมาสรุปปัจจัยความสำเร็จของธุรกิจนั้น ว่า เอ่อเรื่องที่เขาทำงานวิจัยของเขาเนี่ยอย่างนี้ทำเรื่องการประชาสัมพันธ์ นะคะว่าเอ่อธุรกิจนี้การประชาสัมพันธ์เขาเป็นยังไงแล้วก็มาสรุปปัจจัยความสำเร็จว่าเขาใช้วิธีการอะไร นะคะ ก็ได้เป็นการงานกลุ่มระดมความคิดเห็นระดมเอ่อข้อมูลที่เขาได้ไปฟังได้ไปสรุปมา ก็ถ้าเกิดว่าเข้าขั้นของโค้ชเนี่ยตรงนี้เนาะก็ได้ไปเอ่อเก็บข้อมูลตรงนี้เด็กก็ได้มาทำการ สรุปกันเป็นกลุ่ม สรุปข้อมูลนะคะทีนี้ จบภาคสนามตรงนี้สองขั้น ขั้นขั้นนี้เนี่ยก็มีส่วนของที่ชั้นเรียนด้วยโดยที่เอ่อจะเห็นว่า ชิ้นงานกลุ่มเนี่ยเป็นชิ้นงานการระดมความคิดเห็นเนาะแลกเปลี่ยนกันเด็กต้องเอ่อกลับมา ทำเป็นชิ้นงานเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งอยู่ในหน้ากระดาษแผ่นเดียวเนี่ยว่าทั้งสามธุรกิจเนี่ย เขาใช้ เขามีปัจจัยความสำเร็จ เรื่องอะไรในหัวข้อที่เขาทำนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งก็จะมีการ ประเมินนะคะข้อในครั้งนี้เนี่ย เรา ลองทำแบบประเมินตนเองให้เด็กได้เมตตาตัวเอง เพราะว่าตอนอย่างที่บอกว่า เอ่อตอนก่อนไปภาคสนามเนี่ยยังทำไม่ครบลูปเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เลยทำ พวกทั้งก่อนไปภาคสนามแล้วก็หลังภาคสนามเลย เป็นแบบประเมินให้ นักเรียนเนี่ยได้สะท้อนการเรียนรู้ของตัวเอง เอ่อคำข้อคำถามก็จะมีประมาณว่าก่อนไปภาคสนามเนี่ย เขาได้ชัดเจนกับสมมติฐานชัดเจนกับเครื่องมือของเขาไหม นะ ได้เต็มที่กับการสร้างเครื่องมือ ให้ได้สำเร็จไหม คิดว่าจะครบถ้วนไหมซึ่งสังเกตว่านักเรียนสองคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ทุ่มเทนะคะแล้วก็ คิดว่าตัวเองเนี่ย ทำเครื่องมือค่อนข้างดีสำเร็จและมาอยู่ในโซนค่อนข้างมากถึงมากที่สุด นะคะ แล้วก็คำถามที่เกี่ยวกับหลังภาคสนามเขารู้สึกว่าเขาได้ข้อมูลครบถ้วนไหม นะคะแล้วก็ได้ เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการพิสูจน์สมมติฐานไหมนะคะซึ่งเขาก็ได้ค่อนข้างมากเนาะแล้วก็จะมีข้อคำถามที่เกี่ยวกับ ว่าอยากปรับปรุงงานวิจัยของตัวเองไหมนะคะซึ่งเขาก็อยากปรับปรุง มากและน้อยก็แตกต่างกันไป คนนี้อยากปรับปรุงมากเลยเพราะว่าตอนแรกยังไม่ค่อยเข้าใจ พอไปภาคสนามเขาได้เห็นกระบวนการเก็บเอ่อพิสูจน์สมมติฐานเนี่ยทำให้เขาเข้าใจมากขึ้น ข้อข้อที่เป็นเอ่อบรรยายเนี่ยนะคะก็ถามว่า เขาเกิดความรู้อะไรเกี่ยวกับกระบวนการพิสูจน์สมมติ ที่เกิดขึ้น โดยบังเอิญหรือว่าฉับพลันหรือว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรตรงนี้ก็บอกว่า ควรถามด้วยว่าถ้าไม่ใช้วิธีนี้แล้วใช้วิธีอะไรหมายถึงปัจจัยความสำเร็จที่เด็ก สร้างตัวแปรต้นมาเนี่ย บางที่บางธุรกิจก็ไม่ได้ใช้ตัวแปรต้นเดียวกับเขาเด็กก็เลยคิดได้ว่า ถ้าเขาไม่ได้ใช้วิธีเดียวกับเราแล้วเนี่ยควรถามด้วยว่าใช้วิธีอะไร ถ้าไม่มีปัญหาแล้ว แล้วทำไมถึงไม่มีปัญหาใช้วิธีอะไร เพื่อที่เราจะได้รู้วิธีใหม่ๆไปด้วย เผื่อสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ข้อความนี้ คือไม่ทราบตัวเองเราก็สะท้อนการเรียนรู้สะท้อนการถามคำถามได้ ด้วยตัวเองเลยนะคะ อีกคนหนึ่งบอกว่า ถ้ากลุ่มตัวอย่างแก้ปัญหาโดยใช้วิธีเรา และ วิธีอื่นประกอบการสำเร็จไม่ได้หมายความว่าวิธีเราสำเร็จ ก็แปลว่าเขาไม่ได้ใช้แค่วิธีนั้นเขาใช้อย่างอื่นประกอบด้วยนะคะ ส่วนเด็กคนนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าจะทำ เครื่องมือเก็บข้อมูลก่อนไปภาคสนามเนี่ย ไม่สมบูรณ์ นะคะเพราะฉะนั้น เขาก็เลยจะต้องเอ่อเก็บข้อมูลไปด้วยแล้วก็นึกถึงแบบสอบถามตัวเองไปด้วยเขาก็เขียนมาว่าความรู้ที่เขาได้คือ เครื่องมือเก็บข้อมูลอยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้ตอนไปสัมภาษณ์วิทยากรตอนไปภาคสนาม เวลาที่วิทยากรให้คำตอบก็จะนึกในจะนึกหัวข้อในเครื่องมือได้แล้วก็จด จะเอาไว้กลับมาทำ อันนี้เครื่องมือก็เสร็จหลังภาคสนามนะคะเอาล่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นพิสูจน์ ตรงนี้แล้วเนาะปัจจุบันนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเนาะที่ครูเห็นก็คือเด็กมีความพยายามในการสืบค้นข้อมูลมากขึ้นเพราะว่าสอนแบบไม่สอน เด็กต้องเอ่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยตนเองนะคะแล้วก็ มีความพยายามจะมีความพยายามในการสืบค้นข้อมูลมากขึ้นได้ไอเดียที่หลากหลายขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนอีกที่เห็นได้คือนักเรียนอยากปรับปรุงงานด้วยตัวเองซึ่ง เอ่อนักเรียนชั้นห้ารุ่นนี้เนี่ยคุณครูเคยกลับไปอ่านแบบสะท้อนของเขาตอนเขาอยู่ป สี่ เขาจะสะท้อนว่า ครูชอบให้แก้งานบ่อย อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งซึ่งเอ่อ ก็เลยคิดว่าอ๋อเขายังยังไม่รู้สึกเป็นเจ้าของที่เขาอยากแก้งานด้วยตัวเองแต่พอใช้วิธีการนี้แล้วเนี่ย เขาอยากจะแก้งานด้วยตัวเอง เขาระบุสามารถระบุส่วนเขาอยากปรับปรุงได้ เองเลยนะคะ ในส่วนที่เกิดขึ้นกับครูเลยเนี่ยที่เห็นก็คือการมองเห็นความซับซ้อนของระบบมากยิ่งขึ้น จะเห็นว่าเมื่อกี้โค้ชมีซ้อนกันไปกันมาหลายขั้นมากทำให้รู้สึกว่าเห็นระบบที่ชัดเจนมากขึ้นเห็นการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีจุดหมาย เพราะว่ามีการเอ่อ เป้าหมายเนาะของทั้งลูปใหญ่ลูปเล็กเนี่ยมันสอดคล้องกันไปหมดเลย ข้อสามเห็นการเรียนรู้ของนักเรียนได้รวดเร็วขึ้นนะคะแล้วก็เห็นพอเห็นปุ๊บเข้าช้าทันทีกับ นักเรียนที่เห็นว่าต้องได้รับการช่วยเหลือ แต่ว่าผลก็ ยังต้องคิดว่ายังต้องมีอะไรให้พัฒนาอีกเยอะเลยเพราะว่าหลักสูตรนี้เนี่ยทำเป็นปีแรกนะคะก็ยังยังไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่มันไม่ใช่ข้อที่เราจะปฏิเสธว่าเราจะไม่หยุดยั้งการพัฒนาเนาะเพราะว่า มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่าผลเจตคติมันก็สะท้อนว่ามีเด็กที่ยังรู้สึกไม่สำเร็จอยู่รู้สึกเขาอาจจะยังรู้สึกต้องการความช่วยเหลืออยู่ซึ่งเราอาจจะยังไม่ทันหรือว่า หลักสูตรนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าใช้เป็นครั้งแรกอย่างเต็มรูปแบบ มันมีอะไรที่อยากให้พัฒนาอีกเยอะเลยนะคะ อ๋อแล้วก็ระหว่างทางที่คุณครูคิดว่าเป็นปัญหาก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วตอนแรกว่าเออตรงเนี้ยเรายังออกแบบได้ไม่ดีเพราะว่าพอต้องเอ่อบรรจุแบคทีเรียเยอะๆตรงเนี้ย ว่ามันน่าจะเยอะเกินไปถ้าเราออกแบบดีๆเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องใช้แผนเยอะ ถึงสี่ครั้ง นะคะ ก็เอาไว้ปรับปรุง ขอบคุณ
โอเคจบแล้วใช่ไหมคะคุณเต่า ค่ะทีนี้อยากเปิดเวทีให้เพื่อนครูโรงเรียนอื่นๆเนาะที่ว่า จินตนาภาพแล้วก็จินตนาการตามครูเต่าครูวิเนาะว่า มันนึกถึงคล้ายๆตอนที่เราทำงานวิจัยเลยอะค่ะแต่ว่าเด็กที่เพลินก็มาเรียนการวิจัยในกระบวนการที่ไม่ได้ว่ายากมากนะคะเนื้อเนื้อหาของเขาแต่ว่าใช้กระบวนการของการทำวิจัยเนี่ยในการพัฒนา เอ่อตัวนักเรียนเนาะอยากชวนเปิดวงตรงนี้ค่ะให้คุณครูอาจจะเป็นซักถามก็ได้อยากจะเสนอแนะหรือว่ามีจุดที่ยังสงสัยเนี่ยค่ะถามครูวิครูเต๋าได้เลยนะคะ
ก็ สำหรับความรู้สึกคือรู้สึกสนุกนะคะ สนุกกับวงจรการเรียนรู้ แล้วก็คุณครูมีความละเอียดมากในการมองการมองแต่ละขั้นตอนแล้วต้องมีการปรับอยู่ตลอดเวลาเหมือนวง โอ แอล อี เมื่อกี้อะค่ะ แบบว่าเหมือนว่าปรับทันทีอะค่ะ แล้วทีเนี้ยมองเห็นเด็กว่าเด็กมันมีเด็กเด็กเขามีความกระตือรือร้น แล้วก็ มองเห็นตัวเองว่าตัวเองอะมีจุดตรงไหนที่ต้องเพิ่มเติม ชอบการที่ การที่เด็กเขาได้มองเห็นตัวเอง แล้วทีเนี้ยคุณครูอะ ไม่ใช่ให้เด็กแค่ไปสืบค้นเรื่องความรู้ แต่ว่าให้เด็กเข้ามาแลกเปลี่ยน ได้มองเห็นวิธีการของเพื่อนๆ แล้วมามาดูงานของตัวเอง ตรงเนี้ยค่ะ แล้วแล้วมาปรับมาปรับของตนเอง แล้วอีกอันนึงที่ ที่เห็นด้วยมากๆเลยก็คือการ การสร้างวงโคบเล็กๆข้างในอะค่ะ เพื่อสร้างประสบการณ์ ให้เขาให้เห็นได้ชัด มาก เพราะว่ามันจะไปต่อในวงโคบใหญ่อะค่อนข้างลำบาก เพราะว่าอย่างครูเอก็เป็นคือพอครูเอทำแค่นี้ปุ๊บเหมือนเขาไม่เข้าใจ ก็ต้องมานั่งกินแล้วขณะขณะที่เขายังไม่เข้าใจแล้วเราจะทำยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นปัญหาที่เจอกับตัวเองเลย เราก็เลยมองว่าเอ๊ะต้องหาอะไรมาเพิ่มนะ ต้องมาทำกิจกรรมเล็กๆกับเขาอีกรอบนึง เพื่อให้เขาเข้าใจมากขึ้นถึงจะไปต่อได้กำลังกำลังวางวางตรงนี้อยู่ค่ะ เพื่อที่จะทำสัปดาห์หน้า ซึ่งซึ่งเจอปัญหาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่ง ครูเอเพิ่งได้สอน เพราะว่ามันมีกิจกรรมต่อเนื่อง พอไม่เห็นครูครูเต่ากับกับอ่าครูวิทำอะค่ะ มันมองเห็นภาพกระบวนการได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ชอบตอนถอดบทเรียน คือเด็กๆจะมาถอดบทเรียนตอนสุดท้าย แล้ว แล้วทีเนี้ยเด็กๆก็จะมองเห็นว่าสิ่งที่ตัวเองไปอ่ะ มันมีประโยชน์ยังไง แล้วแล้วแม้ว่าถึงเขาจะไม่ชอบนะคะ ถึงจะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ แต่เขาก็ทำงานทำอะไรออกมาได้ดี แล้วก็สะท้อนออกมาได้ชัดเจนมากๆเลยว่าเขาต้องปรับตรงไหน เขาเจอไอเดียผุดตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่า มันมันมารู้สึกว่า เอ๊ะมันใช่เหรอที่มันเป็นสีชมพูอะค่ะกับการทำงานของเขาอะค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณคุณเอเนาะต้องบอกว่าจริงๆที่เพลินเนี่ยความที่เด็กเพลินเนี่ยทุกคนพัฒนาเจตคติเนาะและเด็กคนหนึ่งเขามองสัมผัสเหมือนกันไงครูเอคือคือถามว่าถ้าคุณเล็กเชื่อว่าถ้าเขามองเฉพาะวิจัยของเขาอะจริงๆมันรู้สึกดีขึ้นกว่าแต่เดิมแต่ว่าความที่เพลินเนี่ยทำการแบบวิชาคณิตทุกวิชาวัดในเวลาเดียวกันเนี่ยตอนที่เด็กวัดเจติเนี่ยบางทีมันเป็นการสัมผัสเหมือนกันนะคะแล้วแล้วความรู้สึกเด็กก็เหมือนแบบเขาไปเขาอาจจะเทียบกับวิชาอื่นก่อนหน้านี้ที่เขาชอบมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรามองได้หลายมุมมากแต่ว่าอย่างที่เราบอกว่ามันมันเป็นถ้าคุณครูแบบมันเป็นแรงบันดาลใจอะค่ะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเพลินอยากเห็นว่าแบบทุกหน่วยวิชาเนี่ยเราสำเร็จไปด้วยกันอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้ที่ครูเอ๋พูดน่าสนใจนะคะว่าพอพอครูเอ๋ไปทำมันก็เจอเจอปัญหาว่าเอาจริงๆ loop ครบเนี่ยเวลาเราทำเพื่อให้ให้ทรงพลังใน loop ใหญ่เนี่ยมันต้องไปมี loop เล็กๆใช่ไหมคะ ที่จะสร้าง concrete experience อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่าหลุมเล็กๆที่เราวางไว้น่ะเหมือนมันจะไม่พอที่ทำให้เขา ให้เขาได้เข้าใจเพราะว่าประสบการณ์เขาค่อนข้างน้อยกับเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อ่าด้วยระยะเวลาหลายๆอย่างที่เขาไม่ได้เรียนมาแล้วกลับมาเรียนอีกมัน การกระตุ้นเขาด้วยอะค่ะมันมันมันก็ต้อง คุณครูก็เลยต้องไปคิดกิจกรรมมาเพิ่ม แล้วก็จะไปพาเขาทำต่อ
ในมุมนี้ที่ครูเอ๋เจอนี่คือเป็นปัญหาตอนที่ครูเอ๋ทำแบบโครงงานใช่ไหมคะไม่ใช่วิชาคณิตศาสตร์หรือในคณิตศาสตร์ก็เจออย่างนี้
ในในวิชาในในวิชาโครงงาน พี บี แอล ค่ะ
โครงงานใช่ไหมคะยิ่งโครงงานมันเหมือนกับเวลาเวลาลูปมันจะใหญ่กว่า
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าถ้าอย่างคณิตศาสตร์ความที่ถ้าเราอยาก made before และเราสามารถที่จะคาดการณ์โจทย์ที่มันค่อนข้างแบบเป๊ะได้เงี้ยมันก็จะปัญหาตรงนี้จะน้อยกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้อยกว่าคือเราจะใช้เวลาทบทวนหรือเวลา อันเนี้ยเขาอะแป๊บเดียวเขาก็จะเออเริ่มเริ่มอ่ะนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้ไงเรื่อง อ่าอย่างอย่างเมื่อกี้ อ่า สัปดาห์เมื่อกี้สอนเรื่องของอ่ะอัตราส่วนกับเศษส่วนอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเขาต้องใช้ความรู้เดิมอะไรบ้างเขาก็ไปนั่งนึกคือเขาก็คิดไม่ออกเพราะว่าเขาผ่านการเล่นกีฬามาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็เออ เริ่มไปทบทวนแนวคิดของตัวเองนะคะ แล้วก็ผ่านไปสี่วันนะคะถึงกลับมาแบบว่ากลับมามองเห็นว่าอ๋อเนี่ยมันต้องใช้เรื่องนี้นะคะคุณครูมันถึงแบบมามาเป็นห้องเรียนปกติที่ที่ก่อนหน้าจะมีกิจกรรมอะค่ะ ก็ก็ต้องทำกิจกรรมย้ำๆแล้วก็สถานการณ์แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละอันแล้วก็คุณครูก็ต้องใช้การถามแล้วก็การนั่งคุยแล้วก็การนำเสนอในช่วงแรกๆที่จะให้เขาเชื่อมให้เห็นความรู้เดิมของเขาอะให้มากขึ้นค่ะ
อืม
เพราะว่ามาเจอชั่วโมงแรกปุ๊บพอเราถามอ่าเราถามความรู้เดิมปุ๊บคือแบบเหมือน เหมือนจะนึกออกแต่นึกไม่ออกแล้วบางคนก็กว่าจะเข้าได้ตะล่อมเข้ามาได้เนี่ยค่ะมันใช้เวลานานมากเลย ทีนี้ก็เลยอ่าใช้วิธีการหาอะไรมาให้ดูเพิ่มเติมอันนี้เรา ทำอะไรบ้างนะแต่ก่อนเนี่ยค่ะเอางานเดิมๆมาให้ดูหรือไม่ก็เอาสื่อเอาเครื่องมือเอาคลิปมาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมองมองเห็นชัดขึ้น พอเนื้อค่ะ สี่เราสอนสี่คาบต่อสัปดาห์ก็คาบที่สี่ค่ะถึงจะมองเห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วพอคุณครูชวนคาดการณ์เขาถึงเขาถึงมองออกว่าเอ๊ะเราจะเรียนอะไรต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือใช้เวลานานมากในการที่จะแบบมามามาตรงนี้ซึ่งงานแทรกที่คุณครูปาดพูดถึงมันก็ มันก็มีผลต่อเด็กเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะเด็กเด็กในชนบทเด็กข้างนอกอะค่ะมันจะมีปัจจัยหลายอย่างที่ดึงเด็กออกไปเยอะแยะมากมายเลย
คิดว่าจริงๆอันนี้น่าจะเป็นปัญหาร่วมของหลายๆคนเลยนะคะ คนที่คุณครูที่โดยเฉพาะที่ต้องทำโครงงานนะคะ อันเนี้ยก็ก็ก็เหมือนกับเวลาไอ้ขั้นที่เราจะลง concrete experience เนี่ย ถ้าเราเหมือนแบบโจทย์มันไม่แบบท้าทายจริงมันไม่ว้าวจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้ นอกจากว่าเออมันอาจจะท้าทายว้าวแล้วเนี่ยไอ้ made before เด็กที่เราต้องอยากอีก เพราะฉะนั้นมันเป็นศิลปะมากๆเหมือนกันที่เราในฐานะครูต้องออกแบบวางแผน ก็อย่างเหมือนที่ครูเต่าเสนอไปเนาะ คือจริงๆแรกๆคิดว่าตอนที่ครูเต่าวางแผนก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะหลายแผนขนาดนั้นหรือเปล่าคะครูเต่า แล้วพอทำจริงมันก็ต้องเหมือนแบบปรับ แล้วก็ด้วยด้วยความที่เราก็ทำแบบพยายามทำ พี แอล ซี ที่มันสะท้อนตลอดเวลาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยิ่งทำให้ให้ตรงเนี้ยมันเป็นศิลปะเหมือนกันว่าแม้กระทั่งครูเพลินเนี่ยก็พยายามวางแผนทั้งเทอมอะไรแล้วก่อนเนี่ย แต่แบบพอลงทำจริงมันก็ต้องแบบจัดปรับในในแผนรายครั้งด้วย แต่ว่าเราจะต้องปรับยังไงที่เป้าหมายอ่ะมันยังต้องคงเดิมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าพอเราปรับแล้วเป้าหมายเปลี่ยนไปอีกนะทีเนี้ยมันจะรวนไปทั้งทั้งระบบโครงสร้างของทั้งเทอมอะไรเงี้ย ทีนี้ครูปาดครูปาดมีข้อแนะนำไหมคะ <laughs> ว่าถ้าสมมติเราไปเผชิญกับแบบว่า ขั้น concrete experience ตั้งแต่ต้นเนี่ยมัน จะต้องแบบ ปรับยังไงหรือว่าจะมีวิธีการยังไงอะไรเงี้ย
ขอ ขอขอฟังโจทย์อีกทีสิครับเล็ก <coughs> โจทย์ว่าไงนะ
คือเหมือนเหมือนกับว่าจริงๆเมื่อกี้นี้ครูเอ๋เขาก็แชร์เนาะซึ่งซึ่งเต่าโดยเฉพาะเต่าเนี่ยครูเต่าเขาก็เจอว่าไอตอนที่เราจะทำขั้น
ครับ
concrete experience ค่ะครูปา
อืม
กลายเป็นต้องให้ input หรือว่าใช้แผนหลายแผนมากๆเลยที่เราจะ
อืม
ขั้นครบย่อยๆเนี่ยเพื่อให้เด็กเนี่ยโหมี
อืม
concrete experience ที่ทรงพลังแล้วจะไปต่อ reflective ได้ ซึ่งครูเอ๋บอกครูเอ๋ก็เจอ
อืม
แล้วก็ยิ่งโรงเรียนในต่างจังหวัดเนาะบางทีพอกว่าจะมาย้อนทวนไม่พอนะโอ้โหแบบกว่าจะเด็กจะมองออกทบทวนเดิมกับไปข้างหน้าเนี่ยใช้เวลามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทีนี้เล็กก็แชร์ว่าจริงๆขนาดว่าโดยรวมเนี่ยครูควรต้องออกแบบโดยรวมของทั้งโครงสร้างของเทอมแล้วเนาะแต่เวลาไปสอนจริงในแผนรายครั้งเนี่ยมันก็มีรายละเอียดที่พอเด็กที่พอไม่พอก็ต้องปรับ
อืม
แต่จะปรับยังไงที่มันยังคงไว้ซึ่งเป้าหมายเดิมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อืม